สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องประวัติของ จี พี เอส นะฮะจอต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ ประเทศแรกที่คิดค้น จี พี เอส ก็คือสหรัฐอเมริกาครับ นะมันมีสองประเด็นที่เขาคิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือประเด็นแรกก็คือเขาใช้ในวงการทหารครับ เช่นยิงขีปนาวุธยิงจรวด คือใช้ในการรบฮะบางครั้งทหารเข้าไปในป่าก็หลงด้วยเขาก็เลยคิดค้นหาตำแหน่งขึ้นมา แต่ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ร้ายแรงมากครับก็คือเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถูกรัสเซียยิงครับเพราะว่าหลงเข้าไปในน่านฟ้าของรัสเซียก็คือเป็นเขตห่วงห้ามของรัสเซียนั่นเองแต่เผอิญมันเป็นเครื่องบินโดยสารครับตอนนั้นก็ คนเสียชีวิตมากมายเกิดโศกโศกนาฏกรรมนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นน่ะ สหรัฐอเมริกาเขาก็มาต่อยอดครับคิดต่อยอด นะก็คือ ค้นคว้าหาตำแหน่ง แนวคิดของเขาก็คือ ถ้าดูในวงกลมสามวงกลมนะฮะมันจะมีสีแดงๆที่ผมเขียนไว้มันเป็นสมมติว่าเป็นจานดาวเทียมนะฮะเป็นดาวเทียมทั้งสามดวงเลยมันจะมีจุดตัดนะฮะจุดตัดของกันเห็นไหมฮะที่สีแดงๆเนี่ยมันก็จะเป็นจุดตำแหน่งก็ทำให้ทราบตำแหน่งโดย ดาวเทียมนะครับคราวนี้ปกติเนี่ยดาวเทียมเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับ ดาวเทียมมันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันก็คือถ้าสมมติว่าตรงนี้วาดลูกโลกใช่ไหมฮะ ถ้าเราใช้ดาวเทียมดวงเดียวเนี่ยมันก็เห็นแค่บางส่วนของผิวโลกฮะ เห็นแค่บางส่วนเห็นไหมฮะ มันไม่ได้เห็นทั้งหมดเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ยิงจรวดขึ้นไปประมาณยี่สิบกว่าดวงครับ รวมแล้วมันสามสิบกว่าดวงครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเลยไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนของโลกฮะก็สามารถเห็นได้หมดนะฮะเพราะนั้นอย่างรัสเซียก็ยิงขึ้นไปยี่สิบดวงญี่ปุ่นประเทศเล็กๆก็ยิงไปสองดวงไทยเราก็มีหนึ่งดวงคือดาวเทียมไทยโชตนะฮะแต่เราเป็นลักษณะดาวเทียมที่ศึกษาธรรมชาตินั่นเองฮะสิ่งแวดล้อมในธรรมชาตินะครับ ที่ประเทศอื่นยิงขึ้นไปว่ามันเสี่ยงไงเกิดวันดีคืนดีสหรัฐอเมริกาตัดสัญญาณดาวเทียมเนี่ย ก็ทั่วโลกก็ไม่มี จี พี เอส นะฮะเพราะนั้นเราต้องหาวิธีพึ่งพาตนเองให้ได้นะครับคราวนี้มันมีอีกเรื่องนึงที่อยากให้พวกเราทราบนะคือ กฎ กฎหรือแนวคิดของเขาก็เรียกว่า Trilateration นะฮะเป็นสิ่งของสามสิ่งฮะสิ่งของสามสิ่งเพื่ออ้างอิงระยะทางเพื่อหาตำแหน่ง เอาสามสิ่งมาประกอบกันแล้วเพื่อหาตำแหน่งนั่นเอง เอ่อเขาจะมีการคำนวณครับมีการคำนวณเพราะนั้น เวลาข้างบนจะเดินช้ากว่าข้างล่าง คือดาวเทียมมันอยู่สูงนะฮะ เวลาข้างล่างมันมันจะมันคือเวลาข้างบนมันจะเดินช้ากว่าข้างล่างแน่นอนเขาเขาเลยใช้ทฤษฎีของสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์มาคำนวณฮะตั้งเป็นสมการเพื่อคำนวณหาเวลาให้มันเท่ากันน่ะเพราะนั้นเขาต้องใช้นาฬิกาที่แม่นยำที่สุดคือ atom clock atomic clock นะฮะ atomic clock เป็นนาฬิกาที่แม่นยำทั้งข้างบนข้างล่างตรงกัน เพราะนั้นในปัจจุบันเนี่ย ความแม่นยำหรือรายละเอียดที่เราใช้อยู่บนมือถือเนี่ย มันต้องมีความแม่นยำเพราะเขาใช้ดาวเทียมอย่างน้อยสี่ดวงนะครับที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นประวัตินะฮะประวัติคร่าวๆของที่มาของ จี พี เอส นะฮะต่อจากคลิปที่แล้วที่ครูสอนไปนะครับสวัสดีครับ